นี่นะคะทุกคน ผักขม ผักขม อันนี้อร่อย อันนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ สวนผักเขา ผักขมรุ่นนี้อร่อยมากนะคะทุกคน นี่ ต้นเล็กๆ <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะลงผักยกล่องแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ก็จะเอาไปผสมผสานนิดหน่อยเนาะ ลายหูลายตา อากาศดีนะคะทุกคน อากาศก็วันนี้ได้แดด ได้แดดสมใจเลยนะทุกคน ยอดไอ้นี่กินได้นะคะทุกคน อร่อยสุดยอดเลยเนาะ แต่นี่มันติดถนนไป ก็จะออกมันๆนะคะทุกคน อร่อย อร่อยจริงๆนะคะ พี่ณีชอบกิน เขาจะมีสามใบนะคะ ต้นเขาก็จะอย่างนี้ เป็นสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็จะเป็นประเทศที่แผ่นดินสูงนะคะ ผู้คนที่เขามีบ้านเขาก็จะต้องมีแรงทำสวนกันเนาะ ดูแล ก็เป็นยามพักผ่อนของอีกา เงียบๆสงบ เพราะช่วงนี้ เวลาบ่ายๆค่ะคนเขาก็ พักเที่ยงทานข้าวกันเนาะ แล้วเขาก็จะ พักนะ เด็กๆเล็กๆก็จะออกมานั่งเล่นดินเล่นทรายนะคะทุกคน ก็จะเป็นสวนเด็กเล่นสวนหย่อม แดดร่ม ลมตกนะคะทุกคน คนสวิตเซอร์แลนด์นี่ ที่มีบ้านก็ดีนะคะ เพราะว่า เป็นบ้านแต่ต้องดูแล รักษา <laughs> งาน แล้วตอนนี้คนไม่ใช่ว่าคนอยู่ บ้านอพาร์ตเมนต์จะจนนะคะ ค่าเช่าแพงทำไม บางคนเขาก็จะ ซื้ออพาร์ตเมนต์เนาะมันจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาสร้าง เอาไว้สำหรับขายเนาะมันก็แพงนะคะ แล้วการที่เราซื้อบ้านนี่เรามีเงินมีทุนเนาะ เรา มันก็จะมีหลายขั้นตอนนะคะ ทุกคนถ้าเรามีเงินสดปุ๊บลงไปนะ ถ้าสมมติว่าเราจะก่อสร้างตั้งบ้านอะไรเราก็ทำแบบแปลงเนาะแบบแปลงแล้วก็ ถ้าเงินเราไม่พร้อมเราก็กู้ธนาคารนะถ้าคนเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เราก็จะไม่สามารถที่จะผ่านการกู้หนี้ยืมสินนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเคยเนาะ แฟนรัก9 ปีเขาเคยจะปลูกบ้าน แล้วตอนนี้เขามีงาน แต่เขาสามารถที่ว่าจะเอาเงินออกได้ กู้ธนาคารได้ เพราะว่าเขาทำงานเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แต่น้องชายของเขาเป็น ทำงานมี บริษัทของตัวเองก็เขาจะปลูกในเนื้อที่เดียวกันนะ ก็เอ่ยว่าน้องเอาเงินออกไม่ได้ พี่เอาเงินออกได้ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ แต่การที่คนที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์ มันก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะนะ เรื่องน้ำร้อน ก็ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ทุกคนสงบมากนั่งพัก พักร้อนหน่อยเนาะ ก็ อาการไข้เราก็จะกลับมาอีกเนาะเราก็ เดิน ตัดหมู่บ้านไปอีกประมาณ10ฝ่านาที ถึงบ้านเดินเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะ แล้วก็จะผ่านบ้านผู้ชาย ลุงจ่อย ก็จะผ่านบ้านแกเนาะก็ถ้าเกิดว่าเจอ จะตะโกนเรียกแก <laughs> ไม่ใช่ว่า เมียเก่านะ ไม่รู้เขาอยู่กันยังไงเนาะเขาไปหรือเขาอยู่ก็ไม่รู้เนาะ แต่ลูกสาวเขายังอยู่ที่บ้านเนาะลูกสาวเขามีลูกสาวห้าสาว ก็ซื้อ บ้านให้ลูกคนละหลังละหลังนะ แต่ลูกสามสาวยังอยู่ ที่บ้าน แกก็เป็น ทำความสะอาดทำอะไรหมดเนาะทำกับข้าวให้ลูกกินตอนเที่ยง ตอนนี้ถ้าลูกไปโรงเรียนก็คงจะไปโรงเรียนนะถ้าเจอแกทำสวนเดี๋ยวก็ จะทักทาย พี่ณีก็อันนี้ได้กี่นาทีแล้วเนาะ6 นาที เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆให้มันได้8 นาที ร้อนดีค่ะวันนี้ได้อากาศดีตอนนี้พี่ณีกินยา ขี้มูกมันก็จะไหลเนาะเดี๋ยวเราเดิน ในหมู่บ้านที่สงบนะคะ เมืองที่พี่ณีอยู่นี่มันดีนะมันดีเนาะ มันก็จะเป็นในเมืองแล้วก็นอกเมืองมันก็อยู่แบบ ธรรมชาตินะคะทุกคนเดี๋ยวมันเป็นเมืองที่ว่า ดีหมดทุกอย่างคือเราดีอ่ะพี่ณีดีใจนะคะ นี่นะคะทุกคน กินได้ อันนี้อยู่ในสวนผักคน พี่ณีก็จะลอง เก็บไปนะคะ สองสามยอด ไปผสมผสานกันกินนะคะทุกคน กินกับส้มตำกินลาบกินยำสุดยอดอร่อยนะคะทุกคน คนเขาก็เริ่ม ทำสวนผักนะคะ ก็จะมีเป็นล็อกๆของอพาร์ตเมนต์แถวนี้เนาะ ดอกอันนี้ก็สวยอะ ช่วงนี้ก็ จะเหลืองอร่ามสวยไปหมด <laughs> มีอะไรก็จะถ่ายไปหมดเลย <laughs> นี่เขาก็บอกว่ากินได้อะแต่พี่ณียังไม่กล้ากินเลย ใครรู้บอกหน่อย หมู่บ้านนี้นะคะ ที่ลุงจ่อย อยู่ แต่ ข้างใน คนก็ออกมาทำสวนกันเยอะเลยนะคะทุกคน ไกลๆนะคะทุกคน โอ้ย ฟูมดู แกกำลังทำสวนมุ่นเลยค่ะ เสื้อแดงๆ บ้านลุงจ่อยนะคะทุกคน บ้านลุงจ่อย Ah, c'est ça romarin. Ça c'est romarin.
Non, c'est de la lavande.
Ah, c'est à lavande.
Tu veux du romarin?
อุ้ย แกก็ทำสวนผักไว้เต็มเลยค่ะทุกคน ต้นปาเมีย นี่แกกำลังยกพื้น เพราะแกจะไปอยู่ที่สเปนไปดูแลหลานนะคะ อันนี้ผักอะไรเอ่ย
Ça, c'est du curry.
ทรงบ้อง Ça aussi on peut manger tout ça.
Oui. Je sais pas pourquoi est-ce qu'on l'appelle comme ça. C'est un petit peu amer, c'est très bon.
Attends, attends, Tu peux parler.
Bon. Parce que ça pousse comme un dingue. Je mange au fur et à mesure que je regarde. Ça, c'est de l'estragon. Ça pousse tellement. Je dois de toute façon le jeter pour finir.
Oh, c'est la merde.
Ouais.
ผัก เออ ผัก เอ้ย เออ Oh là là. Une semaine déjà, c'était comme ça.
Là, j'ai un petit
Toi aussi?
D'oignons.
Attends, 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 je filme, je filme. Mets sur YouTube.
Ils ont passé tout l'hiver ici. Voilà. C'est des oignons, mais tu peux manger dans la salade. C'est la verveine.
Ah, verveine pour boire.
Ouais. Moi, tu peux aussi mettre dans la salade.
ชา
Moi, j'en mets dans la salade.
Verveine นะคะ verveine verveine ที่เขาไปทำน้ำชานะ C'est fabrique de thé, c'est ça?
Ouais, on peut faire soit du thé, soit le mettre dans la salade.
อ่าเราก็ได้ผัก <laughs> เต็มถุงเลย
Mais elle commence à monter en fleurs.
โอเค
Mais ça se mange, puis c'est joli.
Là, tu vas passer YouTube. แกตัดลุงจ่อยแกตัดผักให้ โอ้กลิ่นหอมค่ะทุกคนกลิ่นหอมมาก หอม ชื่นใจ มันเป็นดอกไม้อันนี้ กินไม่ได้อุ้ยผักทั้งนั้นเลยนะคะ ผักใส่ในสลัด
Petite. J'avais un bananier dans un pot qui faisait 3 mètres de haut.
ต้นกล้วย กำลังออก
Et puis au bout de 2 ans, il était tout petit.
หน่อเลย
<laughs> Mais tu peux en prendre parce que de toute façon, je dois les arracher parce que